ครับผมหลังจากที่คลิปก่อนหน้าเราพาดูในส่วนของตัว Royal Alloy ที่เป็นสกูตเตอร์สายคลาสสิกไปแล้วเดี๋ยว ในคลิปนี้เรามาดูกันต่อครับกับรถ Hanway ซึ่งจะเป็นในสไตล์ของ Bobber เครื่องยนต์ สอง สูบเรียงพิกัดช่วง สี่ร้อย ซีซีกัน หลังจากที่แอดมินฟอร์ดนะครับก็ได้พาดูคร่าวๆไปแล้วนะกับ Hanway สอง ตัวนี้ครับ ที่มีชื่อว่า Bob สี่ร้อย H นะครับ H ฮ่องกง แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น Bob สี่ร้อย S ครับ S สิงคโปร์อ่ะต้องบอกก่อนว่าพื้นฐานก็คือว่ามันเป็นรถในสไตล์ Bobber เนาะที่มากับล้อหน้าล้อหลังขนาดเท่ากัน วงล้ออลลอยขอบ สิบหก นิ้วทั้งคู่เลย แต่จุดที่แตกต่างกันระหว่างตัว H กับตัว S นะครับ ดูที่ตัว S ก่อนอ่า S จะให้มาเป็นเบาะสองตอนนะครับ มีผู้ซ้อนมาด้วย แล้วก็ดังนั้นเนี่ยในส่วนของชุดบังโคลนล้อหลังทางด้านท้ายเนี่ยมันก็จะออกแบบใหม่เพื่อให้รองรับกับตัวเบาะคนซ้อนด้วยนะครับ ก็จะออกมาในสไตล์เป็นประมาณนี้ ส่วนตัว H ครับอ่า H ฮ่องกงเนี่ยจะมีกลิ่นอายที่เรียกว่า British Bobber ออกมามากกว่านะ ก็คือจะเป็นเบาะแบบโดดแบบลอยๆออกมาแบบนี้เลย แล้วก็ตัวบังโคลนล้อด้านท้ายเนี่ยมันก็จะปิดยาวมานะครับ ปกคลุมลงมาแทบจะสุดเลยนะ นี่จะเป็นแบบนี้อ่ามันก็จะมีความแตกต่างกันในส่วนของช่วงท้ายนั่นเองสำหรับตัวรายละเอียดบล็อกเครื่องยนต์นะครับ ตัวเนี้ยสามร้อยแปดสิบเก้า ซีซี แบบสองสูบหม้อน้ำนี่ครับก็จะเดินท่อออกขนานด้านข้างไปเลยนะ แบบนี้ ท่อแบบปลายตัดเฉียงครับ ในสไตล์แบบพวก British Bobber เลยก็ถือว่าสวยงามดีทีเดียวกำลังเขาก็อยู่ช่วง ยี่สิบแปด แรงม้านะฮะ ก็อาจจะไม่ได้สูงมากเนาะ เป็นสไตล์ character ที่ขี่กับรถแบบแนวคลาสสิกเป็นประมาณนี้ครับผม แล้วก็รายละเอียดอื่นๆเนี่ยก็เป็นชุดไฟแบบทรงกลมหมดเลยนะ เป็นแบบ Full แอล อี ดี ไฟหน้าไฟเลี้ยวอะไรต่างๆ โช้คก็เป็นโช้คแบบหัวตั้งที่มีในส่วนของยางหุ้มกระบอกโช้คมาให้ตามแบบฉบับของแบบพวก bobber ทั้งหลายนะครับผม เสร็จระบบเบรกก็จะเป็นจานดิสหน้าหลังเลย ซึ่งจะเป็นจานเดี่ยว อันนี้เป็นคาลิเปอร์สอง pot นะ สายเบรกก็ให้มาเป็นแบบสายถักเลยครับ ส่วนแฮนด์เนี่ยก็จะเป็นแฮนด์เรียกว่าเป็น handlebar ธรรมดานะ ยังไม่ใช่แฮนด์แบบ flat bar แล้วก็ยกสูงพอประมาณเลยนะครับ เป็นประมาณนี้ แล้วก็องศาเนี่ยเขาจะเป็นกลางตรงในสไตล์ bobber bobber ส่วนใหญ่จะเป็นแบบแฮนด์ที่ผลักออกไปแบบให้เราขี่แบบแบะแขนกลางตรงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็กระจกเนี่ยเป็นกระจกปลายแฮนด์ทรงกลมทั้งสองข้าง ตัวชุดมาตรวัดเนี่ยก็จะเป็นกึ่งอนาล็อกครึ่งวงกลมทางด้านบน แล้วก็ในส่วนของดิจิตอลนะครับ ตัวเลขทางด้านล่าง ดูชุด ประกับแฮนด์กันบ้าง ก็จะมีทั่วไปเลย ไฟ ต่ำไฟสูง แล้วก็มีไฟพาร์ท มีแต่ แล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยต้องบอกว่าสไตล์ของเขาจะออกมาแนวแบบรถฮาร์เลย์นะ ก็คือไฟเลี้ยวซ้ายอยู่ประกับฝั่งซ้าย ไฟเลี้ยวขวาอยู่ประกับฝั่งขวา มีในส่วนของตัว Engine Start แล้วก็ Switch Run Off มาให้ ด้านตัวเลขอื่นๆครับ น้ำหนักตัวเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลกรัม แล้วก็ตัวถังน้ำมันของเขานะฮะที่เป็นทรงแบบหยดน้ำเรียวยาวเนี่ยมีความจุอยู่ที่ สิบสอง ลิตรนะ ดูแนวนี้แล้วต้องบอกว่าถือว่าค่อนข้างแคบพอสมควรเลย เบาะครับ อยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ มิลเท่านั้นก็เตี้ยมากนะ ในสไตล์แบบพวกรถ cruiser พวกเนี้ยเบาะมันไม่ได้สูงมากอยู่แล้ว ทำให้ใครที่สรีระตัวเนี่ยที่แบบไม่ได้ตัวสูงมากเนี่ยสามารถนั่งลงได้แบบสบายๆเต็มขานะ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่า ช่วงถังน้ำมันตรงกลางเนี่ย คือเห็นไหมฮะ มันแคบมากแค่นี้เอง ยิ่งทำให้แบบนั่งได้สบายเลย ใครที่สรีระตัวไม่มากเนี่ย ก็สามารถนั่งค่อมได้แบบเหยียบลงเต็มเท้า แล้วก็มีอีกนิดนึงนะครับ ก็คือคันนี้ครับ ไฮโยซัง Bobber สามร้อย ครับผม อันนี้ยังไม่มีข้อมูลนะ เท่าที่เราเข้าใจก็คือน่าจะนำมาตั้งโชว์ให้ดูเฉยๆนะครับ ก็คือเป็นแบรนด์ของ อ่า แบรนด์เกาหลีนะครับ ไฮโยซัง แล้วก็เครื่องเนี่ยขนาดก็จะเล็กลงมาเป็นแบบสูบเดียว ช่วงพิกัด สามร้อย นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่มีรายละเอียดทางเทคนิคเกี่ยวกับตัวข้อมูลของเครื่องยนต์นะ แต่ก็อย่างที่บอกเท่าที่เห็นนะครับ เป็นชื่อรุ่นว่า Bobber ดังนั้นสไตล์เนี่ยก็จะ เป็นแนวแบบ Bobber แต่ถังน้ำมันของเขาครับ มันจะเรียกว่าสั้นๆหน่อยนะ แล้วก็ดูแบบ อ้วนออกมาด้านข้างสักนิดหนึ่งนะ ก็ดูแบบมินิมอลดี ชุดแฮนด์ครับ เป็นแฮนด์แบบแฮนด์ fat bar นะ นี่ ตรงเนี้ยอ้วนแล้วก็คอดออกมาที่ปลาย ขนาดนี้ก็ถือว่า เอ่อ กลาง เรียกว่าองศาครับ กลางแฟลตยาวออกไปเลย ตัวมาตรวัดเป็นมาตรวัดแบบอนาล็อกผสมดิจิตอล ก็ตรงนี้ครับเป็นครึ่งวงกลมในส่วนของตัววัดรอบ แล้วก็ตัวเลขดิจิตอลจะอยู่ฝั่งขวา นอกนั้นรายละเอียดอื่นๆนะ ก็ตัวล้ออลลอยเท่าที่ผมมองด้วยตาเปล่าตอนเนี้ย เป็นล้อขอบ สิบหก นิ้ว ซึ่งลายเนี่ยก็น่าจะเหมือนกับตัวของ Bob สี่ร้อย S แล้วก็ H เลยนะ เท่าที่ผมดูด้วยตาเปล่าครับ คือวงล้ออลลอยมันเป็น สิบหก เท่ากัน และเหมือนลายก้านเนี่ยก็จะเหมือนกันด้วยเลย แต่ก็อย่างที่บอกแหละ มันจะมีความแตกต่างในเรื่องของงานดีไซน์อื่นๆ ตั้งแต่ช่วงบนทั้งหมดนะครับ ถังน้ำมันเบาะเห็นไหมฮะ เบาะก็จะแบบออกแบบแตกต่างกันไป อันนี้จะเป็นเบาะแบบ ชิ้นเดียวไปเลยนะครับ แยกแบ่งออกมาเป็นสองสเต็ป ซึ่งขนาดเล็กดูแล้วอาจจะไม่ได้นั่งสบายเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเบาะคนซ้อนตรงเนี้ยมันโค้งมาด้วย ส่วนชุดไฟเนี่ยก็ยัง เห็นได้ว่าเป็นไฟแบบ หลอดไส้ทั้งหมดอยู่นะ เป็นทรงกลม นี่ทั้งในส่วนของไฟหน้าไฟเลี้ยว แต่ว่าตัว ไฟท้ายครับ อันนี้ให้มาเป็น แอล อี ดี เฉพาะไฟท้ายเท่านั้น สำหรับ Hanway นะครับ ตัว Bob ทั้งสองคันนี้ต้องเรียนชี้แจงอย่างนี้ว่า ทาง Royal Alloy เนี่ยครับก็ได้เอามาโชว์ตัวก่อนนะ ยังไม่มี plan ที่จะเปิดตัวหรือประกาศราคาจริง แต่คาดว่าใน Motor Expo เนี่ยครับก็น่าจะเอามาโชว์ตัวด้วย ซึ่งจุดนี้อาจจะต้องรอ feedback กันต่อครับว่าจะมีโอกาสได้ประกาศราคาขายในประเทศไทยไหมเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้นะครับว่าอยากให้รถทั้งสองคันเนี่ย ทำตลาดในไทยหรือเปล่า และถ้าเกิดเปิดขายราคาในไทยเนี่ย น่าจะมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่ถึงเป็นเกณฑ์ที่รับได้ เผื่อเราจะได้เอาตรงนี้ครับ feedback ให้กับทาง Royal Alloy กัน สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชม ยังไงก็ฝากติดตามที่ Channel MotoRival ของเราไว้ด้วย วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ